ทำข้าวปุ้นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ โอ้ร้อน ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น ลวกข้าวปุ้น ลวกข้าวปุ้นข้าวปุ้น หกเลยหกเลย เดี๋ยวนะจ๊ะโอ้ตายแล้วร้อน หาอะไรเล็กๆก่อนนะคะ หาอะไรเล็กๆก่อน ดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ นี่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น นี่เห็นไหมคะ ลวกข้าวปุ้นนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ แม่น้อยจะทำน้ำยาลาวนะวันนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่หัวข้าวปุ้น ดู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 สวยไหมสวยไหม ข้าวปุ้นมาจากลาว มาจากลาวโอ้ยหัวใหญ่ไป นี่ เห็นไหม ใหญ่โพดใหญ่โพด เห็นไหม เคยทำไหม ข้าวปุ้นมีหลายกระสอบเอามาแต่ลาว เป็นไก่อกด้วยเป็นข้าวปุ้นไก่อกด้วย ลวก ลวกนิดนึงกำนึง เห็นไหมจ๊ะ นี่เห็นไหม ปุ้นข้าวปุ้น เห็นไหมนี่ ปุ้นข้าวปุ้น เสร็จแล้วนี่ เห็นไหมคะ แม่น้อยทำ นี่ข้าวปุ้นเห็นไหม นี่ข้าวปุ้น ได้กี่นาทีเพิ่งได้สามนาที เรา เราอยากทำน้ำกินก็ได้นะ จะทำน้ำกินก็ได้ ทำกินง่ายๆ เอาปลากระป๋อง ขิงข่า หอมแดง กินง่ายๆทำง่ายๆอยาก อยากทำน้ำยา ก็ ทำน้ำยานิดเดียวเอาปลากระป๋องทำก็ได้ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเราไม่อยากเอาเอาอะไรทำใช่ไหม ถ้าเราไม่อยาก ทำง่ายๆนี่นี่อันนี้ง่ายๆอยากกินง่ายๆใช่ไหม จะยำก็ได้ อืม แต่ จะแกะแบบชุบใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม นี่ ใส่น้ำปลาร้าพริกผงใช่ไหม อืม อืม นี่ น้ำปลาร้าเชฟยันนะนี่ น้ำปลาร้าเชฟยัน น้ำปลาร้าเชฟยันมาคลุกข้าวปุ้นกิน เห็นไหม ใส่พริกผง น้ำปลาร้าเชฟยันราด ถ้าอยากกินใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยนะแบบกินเปล่าๆอ่ะ เหมือนกับกินกับส้มตำก็ได้ อืมอืม อืม อืม อร่อย เอากระเทียมกินกับก่อน นี่ น้ำปลาร้าเชฟยัน กินกับข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้น แม่น้อยต้มข้าวปุ้นใช่ไหม นู่น เต็มกระสอบอยู่ นี่ใส่ปลาร้าเชฟยัน ข้าวปุ้นอร่อยคลุกนี่ เอาน้ำปลาร้าคลุกใส่พริกผงไม่ต้องทำน้ำยาก็อร่อยนะ อืม อร่อย ใส่กระเทียมดองจ้ะ อืม ใส่พริกผง เอาพริกผงราด เอาน้ำปลาร้าใส่ อร่อย น้ำปลาร้าเชฟยันค่ะ ใครยังไม่กิน ใครยังไม่สั่ง อย่าลืมสั่งมากินนะคะ ขวดละสี่สิบบาท ส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าใครสนใจ สั่งผ่าน ทีมงานของเชฟยันสกิดข่าว สั่งผ่านแม่น้อยก็ได้หมดทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากกินอย่าลืมนะคะ สั่งผ่านแม่น้อยก็ได้ค่ะ อืม อร่อย น้ำปลาร้า แม่น้อยการันตี แซ่บเวอร์ ใส่ข้าวปุ้น กระเทียม อย่าลืมนะคะ ข้าวปุ้น เอาน้ำปลาร้าเชฟยันใส่ พริกผงใส่อร่อย ใครยังไม่ซื้อ อย่าลืมสั่งซื้อนะคะ อร่อยมากน้ำปลาร้าเชฟยันแม่น้อยให้การันตี โอเคขอบคุณมากๆค่ะ แม่น้อยจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะถ้ารักแม่น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปุ้นปุ้น